ทุกคนครับ รีวิวกล้องเปลี่ยนเลนส์ที่ตัวเล็กที่สุดในโลกนะครับ ในระบบ Micro Four Thirds นะ มันคือ Panasonic Lumix GM1 นะครับ เวลาวางบนมือนิดเดียว ผมมาเทียบกับกล้องที่ผมมีเนี่ย คิดว่าตัวเล็กแล้วนะครับ อันนี้มันเล็กกว่าเดิมไปอีกนะครับ เล็กกว่าแต่เซ็นเซอร์เท่ากัน มันก็สะดวกในการพกพาครับ แฟลช pop-up แบบนี้เลยครับ นี่เวลากางออกมาอย่างเท่ ก็ลองมาใส่เลนส์นะครับ เป็นเลนส์ kit นะครับ 12-32 การโฟกัสก็ไวดีอยู่แล้วนะครับ รุ่นนี้ ก็เดี๋ยวมาลองใส่กับเลนส์ manual focus นะครับ ติดแบบนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นระบบ manual focus นะครับ เราก็ต้องหาโฟกัสเอาเอง grip มือตรงนี้นะครับ เจ้าของเก่าเขาติดมาให้ มันทำให้ผมถ่ายได้สะดวกมากเลยครับ ไม่งั้นตัวมันเล็กมาก มือผู้ชายมันจะไม่ไหว ส่วนเลนส์ตัวนี้จะเป็นเลนส์ไฮไลท์ของผมนะครับ เป็นนิคอนนะครับ 50 f2 มันจะเป็นระยะคูณ 2 ก็คือ 100 เวลาเราไปถ่ายแบบ portrait นะครับ มันจะลายๆหลังโหดมากๆ มีหูกระต่ายครับ แล้วก็เป็นเฟืองแบบนี้ มันเท่ครับ GM1 คือเล็กมากๆ แล้วแต่มันหายากครับ แล้วราคาก็ไม่ถูกนะครับ ยังไงถ้าใครชอบกล้องตัวเล็กผมแนะนำตัวนี้